แลขอท่านทั้งหลาย โปรดได้รับเมื่อรับแล้วจงประสิทธิ์ประสาทอำนวยอวยพรชัยข้าพเจ้า เลขงวดต่อไปในวันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2566 นั้นจะออกตัวไหนขอให้มาปรากฏ
สวัสดีค่ะพบกับอินดี้ Channel นะคะ วันนี้มาพบกับอาจารย์น้อยประโคนชัยได้มา ทำการขอศาลตาเซ ที่หลักกิโลอีกแล้วนะคะ ชมพร้อมกันค่ะ อาจารย์น้อยนะคะอาจารย์น้อยบุรีรัมย์
913 แล้วก็ 647
กำลัง
ถูกตัวนั้นแหละไอ้ 67ตัดซื้อ 67ได้50 บาท
จะธูปจะกำลังจะทำพิธีที่ศาลหลักกิโลนะคะ
วันนี้นะ วันนี้เอาเลขรัฐบาลขอรัฐบาลอย่างเดียวพอรอบนี้ครับ โอ้เน้นอยู่นะวันนั้นว่าเลขน้ำมนต์สังเกตตีขันน้ำมนต์เอาดีๆเด้อเพราะว่าเลขที่เคยมาขออยู่นี่เนี่ยมันชอบออกสลับกัน ที่แรกมาเนี่ย มันได้เลขทูบ605งวดต่อมานี่ได้ขันน้ำมนต์612ออก62เนาะ รอบหลังมาอีกมาทำน้ำมนต์ไม่ออกมาออกเลขทูบอยู่ได้35 935งวดเมื่อกี้มันต้องออกน้ำมนต์ไว้อย่างนี้อยู่กันชับอยู่แต่ก็ เลขมันคลุมเครือไม่ค่อยชัดก็ไม่ค่อยมีใครสนใจตีด้วยเท่าไหร่หรอวะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภริตวานเมตังสเมตาทันตาวิขิตจิตตาภริตังภนันตุสเขคาเมจรุเปคิริสีครตเตจันตริเขวิมาเนทีเประเถจคาเมตโลนาคาเนเคหาวุถุมิ เขเต ภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยขคันทัพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวระวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนการโรอยัมปทันตาธัมมัสสวนการโรอยัมทันตาธัมมัสสวนการโรอยัมทันตาวกาสาข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน น้อมน้อมสักการะบูชา ทั้งท่านเจ้าที่เจ้าทางเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองมือบางทั้งหลายอีกทั้งเทพไทยเทวันผู้มีฤทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกทั้ง ตาเซตาจันยายมีผู้มีฤทธิ์เป็น ผู้ศักดิ์สิทธิ์ยังสถานที่นี้ขอดวงวิญญาณของท่านทั้งสามจงรับรู้เครื่องสักการะการของข้าพเจ้าจัดแต่งถวายนี้มีใบสีปักชามหนึ่งคู่ กลวยขันห้าหมากพลูน้ำแดงน้ำเปล่าดอกไม้และธูปเทียนเพื่อบูชา แก่ตาเซตาจันยายมีอันที่ข้าพเจ้า ได้เลข67ไปในงวดที่แล้ว บัดนี้ข้าพเจ้าจัดแต่งเครื่องสักการะมาถวายบูชา แลขอท่านทั้งหลาย โปรดได้รับเมื่อรับแล้วจงประสิทธิ์ประสาทอำนวยอวยพรชัยข้าพเจ้า เลขงวดต่อไปในวันที่1 กันยายน พ.ศ. 2566 นั้นจะออกตัวไหนขอให้มาปรากฏเห็นแจ้งแถลงไขแก่หมู่ข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งสิ้นนี้ ด้วยเทอญ
สาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุ อาจารย์น้อยบุรีรัมย์นะคะทำพิธี
มีใบสีสวยนะครับ อาจารย์มากับคุณมามือเปล่านะครับ มีใบสีมาด้วยนะครับดอกไม้สวย
ให้ไปเช็คจุดอยู่บนนี้ไปใส่
แกให้น้ำ ตายายเอ้ยลูก
สาธุเด้อ เกษตรจันยายมี โปรดผานโปรดหายลูกหลานด้วยเถิดเลข3โต รางวัลถ่ายรางวัลที่1เลข2โตลางก็ดี จะออกตัวใดแท้ ขอให้เห็นชัดเห็นแจ้งให้รับรู้เห็นประจักษ์แก่หมู่ข้าพเจ้าทั้งหลายในการครั้งนี้โดยเถิดสาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ
ไม่ไว
สาธุเด้อหมู่ข้าพเจ้าทั้งหลาย มาขอโชคลาภจากตาเซตาจันยายมี เลยว่าความทุกข์ยากลำบากเงินทอง ขาด
โอ้ยกระตกกระใจหมอ
เงินทองขาดหายาก เงินทองขาดหายากเงินทองสีใส่แต่ละมือก็ยาก มาขอโชคขอลาภจากผู้ตาเซตาจันยายมีเจ้าที่เจ้าทางทุกผู้ทุกน้ำในที่นี้ขอให้เมตตากรุณาสงสารลูกหลานโปรดภัยเห็นแจ้งประจักษ์ ให้แม้นโต้มันแท้ๆ ให้ ถือให้ต้อง อย่าให้ได้ตี้หลายทาง งวดวันหนึ่งให้ตี้หลายทางโหดมดก็หลายเติบอยู่ถือก็บ่ถือก็ได้อยู่แต่ว่ามันก็มดหลายเติบอยู่ มดหลายเติบอยู่
วันนี้เน้นๆหน่อยอาจารย์เนาะ
ขย้อนแต่ได้กำไรแน่งวดนี้ขอเน้นๆ อย่าให้ แลบซ้ายแฉลบขวาหลายอย่าแฉลบไปลาวอย่าแฉลบไปฮานอยหลายเอาโต้มันเข่งๆเลยนี่นะ ไอ้รัฐบาลไทยนี่นะโต้ได้แท้ๆนี่เห็นมัน เข่งเลย ไม่ร่วงไป
เลข5ครับ
5เลยมาแล้ว
อาจารย์น้อยจับได้เลข5
อาจารย์น้อยจับเลข5มาแล้วครับ เลขอะไรเอ่ยเลข
เลข0
50
50อ๋อเลข ตัวเดียวกันกับอาจารย์ไพลินเมื่อกี้นะครับเลขก่อนตายก่อนเกิด
เลขในหลักกิโลเลยนะครับมาแล้วนะครับ FC นะครับ
หยุดสองเทื่อเลย
10
เลข1
สองตัว เลขอะไรบ้างเนาะ
10
10
10
เอาดูนะครับเพื่อนๆ FC นะครับ 10 50นะครับ
10ข้างบนจะเป็น50ข้างล่างก็จะเป็น10นะคะ อาจารย์น้อยได้จับ ลูกปิงปอง
เลขของอาจารย์น้อยล้วง ลูกปิงปองในไหนะครับ
10นะครับ50 10 50
8 108นะครับ
108 อ่ะ
108
เลข3ตัว108อ่ะ
108นะคะ3ตัว2ตัว50นะคะ
108แล้วก็สองตัวก็50
50 2ตัว50ข้างล่าง3ตัว ที่อยู่ในตะกร้านะคะ108แล้วเราจะมาดูเลขธูปกันนะคะ
เป็นสีดำด้วยเนาะ
50 3ตัวได้
ตัว
108
ตรงครับ
คิดวิเคราะห์เอาเนาะ เป็นแนวทางอาจารย์น้อยเมืองบุรีรัมย์นะคะ
มันยังเห็นเลขอยู่ มันยังเห็นเลขอยู่ถ้าประเภทว่ามองไม่เห็นเลยนี่พอนี่
อาจารย์น้อย
พิจารณญาณในการรับชมนะคะ108ค่ะ
มี ตัวไหนอีกเขาใครอะไรกันอยู่เลขทูปหรือเปล่า
เหลือเลขทูบเนาะ58มาแล้วเลขทูบ
58มาอีก
ใช่
วนอยู่ในนี้เนาะ อย่าบอกนะ
เลขทูบอาจารย์น้อย589
8
589ครับ
589ค่ะ
เดี๋ยวดูหน่อย
เลข อาจารย์น้อยประโคนชัยนะคะ เลขทูบ589นะคะ
เด้อ9นะครับ
เลขทูป
589นะคะ
ของอาจารย์น้อยเนาะ589
ลืมกดวิดีโอเขา อินดี้ตัวไหน
อาจารย์น้อยให้ จับหลักกิโล108นะคะ
เลขทูบอะไรนะ
เลขทูบ589
589ใช่ไหม
แล้วก็สองตัวก็
เลขทูบ
50นะคะ
589
ค่ะ
ตาจอมปลวก
ก็ได้
มาเลย
865 ค่ะ
ว่า
865อาจารย์น้อยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
งวด
อาจารย์น้อย
ต
รัฐบาลงวดนี้นะครับ
865
รงตา
ก็
ได้มาแล้วนะ
จอมปลวก
ค่ะ
ศาลข้างหน้าเลยนะคะ
อันนี้ที่ศาลตาจอมปลวกนะคะ
ห้าแปดเก้า
ศาลตาจอมปลวกนะคะ
มันเปลี่ยนกันแค่นี้เอง
เป็นตัวเดียวเนาะ
ค่ะ
เอาหัวขึ้นหัวลงเนี่ย
อาจารย์น้อย
865
865ค่ะ
ค่ะ
ก็ตัดเอานะคะ
ห้า
ค่ะ
แล้ว เลขทูบที่
เห็นชื่อด้วย
ตรงนู้นก็คือ 85เหลืออีกตัวหนึ่งค่ะ
มัน อาจารย์น้อย
859ค่ะ
ฮะ
859
859เหรอ
ค่ะ
โอ้โห5กับ 6ก็หัน
859 5กับ
รัฐบาลไทยนะครับ
หัวขึ้นหัวลง
6 ใช่ใช่ค่ะ
รัฐบาลไทยงวดวันที่ 1นะครับ
ค่ะก็เป็นตัวเดียวกันเลย
เอาโชว์หน่อย
ตัวเดียวกันเลยค่ะ
นี่ค่ะ
เบอร์โทรทิ้งท้ายนะคะอาจารย์น้อยประโคนชัยนะคะ
ไปชูเลขนะครับ
เบอร์โทรนะครับเด้อ
นะครับ
เบอร์โทรนะคะ
มาใต้คลิปก็
อาจารย์น้อย
ยังไงก็ดูเอาตามคลิปนะครับเด้อ 0926718424
ค่ะ